บริษัทศิวิไลโกลบอลฟินเทคชีวันจำกัดผู้นำอันดับหนึ่งด้านระบบช้อปปิ้งออนไลน์สัญชาติไทยแพลตฟอร์มศิวิไลมอลล์แอปพลิเคชันที่สนับสนุนผู้ประกอบการไทยให้ขายดีทั่วไทยไปไกลทั่วโลก ตอกย้ำความเชื่อมั่นก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่ ของบริษัทศิวิไลโดยได้รับเกียรติจากดรยศวัฒน์ฐานพศิริและคุณปัญชลีฐานพศิริประธานและรองประธานกรรมการบริหารและผู้ก่อตั้งงอได้กล่าวถึงผลประกอบการในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาพร้อมกลยุทธ์ที่จะช่วยทำให้บริษัทศิวิไลเติบโตและก้าวไปถึงเป้าหมายอย่างยั่งยืนพร้อมสร้างแรงบันดาลใจและวิธีการเพิ่มพลังศักยภาพในตัวคุณด้วยแนวคิดที่เจาะลึกถึงแก่นแห่งการสร้างความสำเร็จโดยดรภารุดารัตน์เบญจจินดาพิสุทธิ์ผู้ร่วมก่อตั้งและที่ปรึกษาบริษัทศิวิไล อีกทั้งมีการแชร์ประสบการณ์แนวคิดวิธีการทำงานจากผู้ประสบความสำเร็จทางธุรกิจที่มาจากกลุ่มคนหลากหลายไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจผู้นำชุมชนนักวิชาการพ่อค้าแม่ค้าแม่บ้านข้าราชการสูงวัยที่กำลังจะเกษียณ ทั้งนี้เพื่อสร้างคุณค่าให้กับตนเองแบ่งปันช่วยเหลือให้เกษตรกรผู้ผลิตเจ้าของแบรนด์มีช่องทางเพิ่มรายได้ เพื่อให้ธุรกิจเติบโตยิ่งขึ้นสร้าง Passive Income มีรายได้หลากหลายช่องทางตามความชอบความถนัดวางรากฐานอนาคตให้เป็นมรดกลูกหลานและสร้างรายได้อย่างต่อเนื่องในวัยเกษียณ บริษัทศิวิไลขอขอบคุณคู่ค้าและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมงานเฉลิมฉลองในครั้งนี้ขอบคุณที่มาร่วมกันทำให้แพลตฟอร์มของคนไทยเติบโตไปไกลทั่วโลก ช็อปง่ายขายสบายรับรายได้ทุกวันที่ศิวิไลมอลล์เชิญรับชมประมวลภาพความสุขสนุกสนานภายในงานได้เลยค่ะ
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ อยู่คนเดียวลำพังแบกความหวังนั้นไว้ ไม่นานในใจคงจะร้าง ถ้าหลายดวงใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อจับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันใฝ่ ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้นมีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จะไปดวงดาวอาจจะไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้คนเดียว อาจจะเจอทางไกลอาจจะดูคดเคี้ยวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทางถ้าแม้นมีเราช่วยกันทุกอย่างถึงแม้ทางไกลก็ไม่กลัว แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน เหมือนว่าไม่มีวันจะพรากไป ทำอะไรได้ดังฝันไป ถ้าเราร่วมใจ จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา จุดหมายที่ฝันกันไว้ก็คงไม่เกินมือเรา